こんにちはโปเต้ですสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ มาละนี่ว่าไปว่าไปนะหลังจากฉีดวัคซีนมาเนี่ยนี่อีกอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆผมจะกลับไปฉีดเข็มสองซึ่งจะครบโดสบริบูรณ์นะครับผมโมเดอร์นานะครับที่ฉีดครับผมอ่านะครับวันนี้นะครับจะเป็นการรีวิวนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากบริษัท dhc อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักนะใน dhc ที่ผมได้รีวิวไปแล้วเนี่ยมันจะมีตัวที่ช่วยเรื่องของการลดน้ำหนักและควบคุมน้ำหนักก็อยู่ สองสาม ตัวนะครับอย่างคลิปนี้ทิ้งคลิปนี้ทิ้งนี่นะยังมีอีกหลายๆคลิปลองไปดูใน list นะครับผมทำ playlist สำหรับอาหารเสริมวิตามินอาหารเสริมของบริษัท dhc นะครับผมเข้าไปดูใน playlist นั้นได้เลยนะหรือลิงก์จากใต้คลิปนะครับผมผมจะใส่ไว้หรือจากตอนจบคลิปแล้วผมก็จะใส่ลิงก์ตามการรีวิวต่างๆไว้ให้ดูนะครับผมใครสนใจตัวไหนคลิกคลิกคลิกกดดูต่อได้เลยนะอ่านะครับตัวนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งของการลดน้ำหนักนะครับผมหน้าตาก็เป็นอย่างไรทิ้งนี่นะครับเขาชื่อว่า dhc Virgin นะครับ Coconut Oil นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์นะครับซึ่งผ่านกระบวนการ Cold Process นะครับคือการสกัดเย็นนั่นเองนะครับผมเพื่อคงคุณสมบัติเด่นของเจ้าน้ำมันมะพร้าวไว้ให้อยู่อย่างสมบูรณ์นะครับผมเย้ นะครับดีเยี่ยมนะตัวนี้ก็คือมาดูที่ซองกันเถอะว่าเขามีอะไรให้มาบ้างนะครับเขาบอกอะไรกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับเห็นเลยว่า เขาบอกว่ามีสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์เนี่ยสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับผมนี่ให้มาเลยนะหมายถึงว่าในความเข้มข้นนะครับอันนี้หมายถึงความเข้มข้นกับเจ้าน้ำมันมะพร้าวสารสกัดน้ำมันมะพร้าวนะครับสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับตัวนี้เป็นขนาดซองสำหรับการทาน สามสิบ วันนะครับวันละ ห้า เม็ดนะครับลักษณะนะครับเป็นแบบ softgel แบบนี้นะครับซึ่ง softgel อันนี้ก็มีสารสกัดจากเจลาตินนะครับพี่น้องมุสลิมก็ทานไม่ได้เพราะว่าเจลาตินนั้นสกัดจากหมูและปลานะครับของเจ้า แบรนด์ dhc นะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวเราดูคุณสมบัติเด่นของเจ้าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่มาในรูปของเม็ดแทนนะครับแล้วก็อาจจะไปหาแบรนด์อื่นที่ใกล้เคียงที่เขาไม่ได้ทำในรูปของแคปซูลหรือเจ้า softgel นะครับผมพี่น้องมุสลิมดูคุณสมบัติเด่นไปด้วยกันได้นะครับผมตัวนี้นะครับเขาก็บอกเลยนะครับว่าเป็นสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์นะครับสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับผมอ่านะครับอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมปริมาณการทานต่อวันเนี่ยเขาให้ทานห้าเม็ดต่อวันเนี่ยถ้าเราทานห้าเม็ดต่อวันเนี่ยเราจะได้ปริมาณของเจ้าน้ำมันสกัดนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบห้า มิลลิกรัมนะครับอันนี้ต่อห้าเม็ดในหนึ่งวันนะทานขาดได้แต่อย่าทานเกินนะครับผมอ่าในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นน้ำมันใช่ไหมออยนะครับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยยังไงก็ถ้าดื่มนะครับกับน้ำอุ่นได้แต่ยิ่งเห็นผลแต่ อย่างอย่างน้อยที่สุดเลยนะครับก็คิดว่าดื่มตามน้ำอุณหภูมิห้องก็โอเคแต่ดื่มกับน้ำเย็นไม่เห็นผลแน่นอนนะครับใครพลาดแล้วนะครับแก้ไขนะครับไม่มีปัญหาเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดอื่นๆนะครับจากเจ้าตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาทานเนี่ยก็ได้ประมาณเข้าอาทิตย์ที่สองแล้วผมจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเด่นๆที่ผมค่อนข้างประทับใจนะครับเดี๋ยวจะบอกเรื่อยๆนะค่อยๆฟังนะตัวนี้นะครับทางแบรนด์นะครับเขามีเคลมมาว่าอะไรเขามีเคลมมาแค่สองเรื่องเด่นๆเลยนะครับนั่นหนึ่งเลยนะหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับผมการลดน้ำหนักเป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองว่าข้อที่สองก็คือการบำรุงผิวนะครับทำให้ผิวนั้นดูสุขภาพดีดูอิ่มน้ำอิ่มฟูนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในสองข้อนี้เขามีรายละเอียดอะไรให้มาบ้างนะครับจริงๆแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยในการกระบวนการการลดน้ำหนักของเขาเนี่ยทำกระบวนการคล้ายกับเจ้าทิ้งเจ้า Forslean นะครับเจ้าสารสกัด Forslean ในแบรนด์ของ forcecollie นะครับผม ซึ่งสารสกัดตัวนั้นเขามีกระบวนการทำยังทำงานยังไงเหรอ กระบวนการของเจ้าตัวนั้นกับเจ้าตัวนี้เหมือนกันก็คือเขาจะไปเร่งการขับออกนะครับ ขับของเสียที่ร่างกายต้องการจะเอาออกเนี่ยให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะไม่เกิดการหมักหมมอยู่ในกระเพาะอาหารในช่องท้องของเรา ซึ่งมันเป็นสาเหตุอะไร ยิ่งเราไม่ขับถ่ายเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุของอาการท้องผูกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นถือว่ามีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ มันไม่ใช่แค่ท้องผูกนะ มันจะเกิดการหมักหมมสะสมของไขมันส่วนเกินอีกต่างหากนะครับผม ตัวนี้นะครับคล้ายกับเจ้า Forcecollie เลย ฉะนั้นเลือกเอานะครับ เป็นตัวเลือกหนึ่งนะว่าสนใจตัวไหนมากกว่ากันนะครับผม แต่มาดูกันนะครับว่าในสารบำรุงของตัวนี้น่าจะมีดีมากกว่าเจ้า Forcecollie นะครับผม Forcecollie เด่นเลยก็คือแบบแบบ so hard ก็คือแบบแรงมากก็คือเรื่องของการขับออกนะครับ แต่การบำรุงอาจจะไม่มีมาให้เหมือนเจ้าตัวนี้นะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีคุณประโยชน์แบบองค์รวมต่อร่างกายมากเลยนะครับผมอ่านะเป็นยาระบายอ่อนๆได้ดี เช่นการลดอาการท้องผูกนะครับ ตัวนี้นอกจากเรื่องของการบำรุงผิวแล้วเนี่ยเขายังบำรุงเล็บนะครับ แล้วก็เส้นผมด้วยนะครับผม ทีนี้จะบอกว่า เขาเป็นน้ำมันที่ให้ความชุ่มชื้นใช่ไหมครับ และเขายังกักเก็บความชุ่มชื้นให้เรา แล้วก็ลดอาการสูญเสียความชุ่มชื้นให้เราด้วยนะครับ ในเรื่องของผิวผมและเล็บนะครับผม ตัวนี้นะครับในเรื่องของผิวเนี่ยเขาให้ความชุ่มชื้นเนี่ยเขายังให้เรื่องอื่นมาอีกไหม เขาทำให้ผิวเรานั้นดูสุขภาพดีนะครับ ดูอ่อนกว่าวัยนะครับผม ผิวดูสุขภาพดีก็คือดูมีความ glow มีความเงาเงาซึ่งมีน้ำมันในชั้นผิวนั่นเอง น้ำมันจากน้ำมันมะพร้าวก็จะไปเติมเต็มในส่วนของน้ำมันที่น้ำมันธรรมชาติใต้ชั้นผิวของเราได้ดีอีกยิ่งขึ้นนะครับผม ช่วยให้ผิวนั้นเนียนนุ่มและลื่นนะครับ เมื่อคุณสัมผัสเนี่ยผิวคุณจะดูจากสายตาแล้วจะดูเนียนขึ้นนะครับผม แล้วก็จะดูนุ่มลื่นขึ้นนะครับผม เมื่อใครลูบตัวเราเองลูบเราจะรู้สึกว่าผิวเราเปลี่ยนแปลงไปนะครับ สักเนี่ยผมเข้าอาทิตย์ที่สองเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าลูบไปแล้วเออเออนุ่มลื่นดีขึ้นมากขึ้น โดยที่ยังไม่ต้องทาสกินแคร์นะครับเอออันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน แต่สกินแคร์การทาผิวการบำรุงผิวยังต้องทาก่อนนอน แล้วก็พวกสกินแคร์ที่เป็นครีมทาตัวที่จะต้องมี ยู วี Protect นะ ต้องทาก่อนออกจากบ้านด้วยนะ ไม่ใช่ทาแค่หน้าอย่างเดียวนะเออเดี๋ยวจะกลายเป็นขวานฟ้าหน้าดำมากระดากระดำทั้งร่างแบบนี้ก็ไม่ดีนะเอออ่ะต่อไปนะครับช่วยอะไรอีกช่วยให้ ป้องกันการเกิดริ้วรอยเริ่มต้นนะครับป้องกันการเกิดริ้วรอยเริ่มต้นถ้าใครยังไม่มีริ้วรอยหรือเข้าสู่ยี่สิบ up ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า up ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะต้องเริ่มเกิดริ้วรอยเริ่มต้นเนี่ยก็ทานตัวนี้ดักรอไว้ได้เลยนะครับเขาจะป้องกันให้มันมาช้ามันไม่ได้ให้ไม่ให้เกิดนะให้มันยิ่งยืดระยะในการมาช้ามากขึ้นหรือถ้าใครมีริ้วรอยเริ่มต้นแล้วทานเข้าไปนะครับมันจะไปทำให้ผิวนั้นอิ่มฟูนะครับแน่นกระชับปุ๊บริ้วรอยมันก็จะค่อยๆตื้นๆขึ้นนะครับจางลงไปแต่ไม่หายนะส่วนใครที่มีริ้วรอยแบบลึกแล้วนะครับตัวนี้ไม่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับบอกเลยไม่ต้องคาดหวังเรื่องจะแบบโอ้ให้ริ้วรอยจางไปจากเจ้าตัวนี้นะไม่ช่วยนะครับถ้าคุณอยากลดริ้วรอยลึกตัวนั้นนะคุณต้องใช้สกินแคร์ร่วมกับการฉีดโบท็อกซ์นะครับผมอ่ะนะช่วยอะไรอีก ตัวนี้ช่วยลดฝ้ากระนะครับซึ่งฝ้ากระเนี่ยเป็นอนุมูลอิสระที่ไม่ส่งผลดีกับผิวเราเลยนะครับผมในระยะยาวถ้าคุณมีฝ้ากระคุณอาจจะเกิดมันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอะไรอ่ะมะเร็งผิวหนังได้นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังยังไงครีมกันแดดทั้งหน้าทั้งตัวต้องยังทาอยู่นะถึงเราจะกินอะไรบำรุงไปหรือเราจะใช้สกินแคร์บำรุงไปยังไงครีมกันแดดสำคัญที่สุดครีมกันแดดหน้าใช้กับหน้าครีมกันแดดตัวใช้กับตัวนะครับอย่าเอามาผสมกันไม่งั้นจะเกิดริ้วรอยเด้อเออนะครับมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะครับตัวนี้คุณสมบัติพิเศษอีกเรื่องหนึ่งที่ผมย้ำอยู่ตอนต้นนั่นก็คือเรื่องของการป้องกันนะครับการสูญเสียความชื้นความชุ่มชื้นในชั้นผิวนะครับผมตัวนี้ดีมากเลยนะอ่านะครับสารสกัดหลักของเขาก็หนีไม่พ้นแหละก็คือเจ้าน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์นะครับที่ผ่านกระบวนการสกัดเย็นซึ่งเจ้าสารสกัดน้ำมันมะพร้าวเนี่ยที่เขานำมาใช้เนี่ยคือผมต้องบอกก่อนว่าผมได้มีโอกาสได้คุยกับเจ้าหน้าที่ทางแบรนด์เขาก็จะบอกว่าเป็นสารสกัดที่เขานำมาจากหมู่เกาะฮาวายนะครับเป็นการนำเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นนะอันนี้ไม่ใช่มะพร้าวที่ปลูกในประเทศญี่ปุ่นนะซึ่งมะพร้าวปลูกในญี่ปุ่นไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับด้วยสภาวะภูมิอากาศอะไรก็แล้วแต่ปัจจัยไม่ได้เอื้อต่อการปลูกมะพร้าวได้ปริมาณที่มากฉะนั้นทางแบรนด์นะครับจึงได้ import นะครับเจ้าน้ำมันมะพร้าวนี้นะครับมาจากหมู่เกาะฮาวายนะครับผมเอาล่ะนะมีอะไรต้องบอกอีกสารสกัดเป็นสารสกัดน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ความเข้มข้นมาถึง หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับผมและถ้าคุณทานปริมาณรวมห้าเม็ดนะครับคุณจะได้ปริมาณอยู่ที่อ่า สองพันสี่ร้อยสิบห้า มิลลิกรัมนะครับอันนี้ต่อห้าเม็ดนะวิธีการทานนะครับเป็นการทานหลังอาหารสามมื้อนะครับในคุณก็เป็นเนตได้เลยว่าเอ๊ะเออมื้อเช้าเนี่ยอาจจะสองเม็ดแล้วมื้อเที่ยงอาจจะหนึ่งเม็ดหรือมื้อเย็นอาจจะสองเม็ดแล้วแต่เลยนะครับผมคุณไปจัดการก็ได้หรือใครที่อยากจะแบบทานในมื้อเดียวแล้วห้าเม็ดเลยก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นหลังอาหารและถ้าอยากเห็นผลดีเจ้าหน้าที่ก็บอกมาว่าให้ดื่มกับน้ำอุ่นนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้แบบโอ้โหจะต้องจริงจังเบอร์นั้นคุณก็ทานแบบผมก็คือน้ำอุณหภูมิห้องปกติแต่สิ่งที่ต้องห้ามก็คือการดื่มกับน้ำเย็นนะไม่ควรทำนะไม่งั้นมันจะไม่เห็นผลอะไรเลยเพราะว่าน้ำมันไม่ทำปฏิกิริยาในสิ่งที่เป็นของเหลวที่เป็นอุณหภูมิเย็นนะหรืออากาศเย็นนะครับผมมันจะไม่ละลายนะมันเข้าใจได้ง่ายนะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเม็ดกันนะ เป็นเม็ด softgel เล็กๆนะครับ ใสๆ สีออกจะนวลๆเหลืองๆนะครับ นี่นะครับ เป็นใสๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมขึ้นภาพ close up ให้นะ มีการสแกนนะครับ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ dhc นะครับ ออกจะเป็นสีขาวนะ เดี๋ยวผมขึ้น close up ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าตาเม็ดเขาน่าทานเป็น softgel บีบแล้วแข็งนะอืมเป็นเม็ด softgel ที่แข็งๆ มันจะแต่ softgel เนี่ยจะละลายน้ำได้ดีนะครับผม ตัวนี้เป็นขนาดสำหรับการทาน สามสิบ วันนะครับ วันละ ห้า เม็ดนะครับ มันมีซองที่เล็กกว่านี้ ไซส์เล็กกว่านี้คือสำหรับการทาน ยี่สิบ วันนะครับผม ตัวนี้นะครับสารสกัดตัวนี้เขายังช่วยเรื่องอะไรนะ ผมบอกว่าเขามีกรด lauric acid มาด้วยนะครับกรดลอริกเนี่ยเขาเป็นสารสกัดที่พบในน้ำนมแม่นะครับ น้ำนมมารดานั่นเองนะ ซึ่งช่วยอะไร ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายนะครับ ป้องกันโรคต่างๆได้ดีนะครับผม แล้วก็ยังช่วยบำรุงผิวให้ดูสุขภาพดี แข็งแรงนะครับผม ตัวนี้ทำงานเสริมกันเต็มที่เต็มฤทธิ์เลยนะครับ ใครมีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะครับ สอบถามไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบนะ วันนี้ยังไงช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งทิ้งให้เป็นกำลังใจสำหรับผมหน่อยนะ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงช่วงนี้รักษาสุขภาพให้ดีกันด้วยนะ bye bye さよなら。